สบายดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อย
สบายดีเด้อเป้
เรืองแสน
ต้องปามีดก่อนจังเลย ได้เฮ็ดหยังไงได้
ตอนนี้อยู่กับ ยายแล่
เออคนละว่าที่ซั่นน่ะ อืม เพิ่นให้ไปเลี้ยงไปเกียเพิ่นตัว
ไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นแล้วก็เก็บดอกไม้แต่งขันห้า สรุปแล้วพี่น้องว่าซั่นว่า
เพิ่นอันอีเพื่อนชุดนั้นก็เฮ็ดอยู่
อัน
อันก็สิเขาอันนี้ละ
เป้เพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นเป็น
ก็อัน
กะ เบิ่งเอากันจนถึงที่สุดแล้วค่ะพี่น้องคิดว่าเพิ่นเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นจั่งใดนี่น้องก้อยก็บ่สบายใจค่ะพี่น้องเลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งยามมื้อเช้า
เฮ็ดอีหยังล่ะ อืม
เพราะว่าต้องมาเบิ่งอาการเพิ่นแล้วก็เฝ้ากันอยู่ค่ะพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ก็พาไปหา อาจารย์นะคะ ทางวัดป่าพุ่นล่ะ แล้วก็ไปหาลุงค่ะเพิ่นเบิ่งดวงให้เนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นเป็นหมอธรรมนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าคุณยายน่ะลืมแต่งขันห้าว่าซั่นบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกผีบ้านผีเรือน
อืม อืม อืม
ว่ามาเป็นลูกเป็นเต้ามาเป็นเขยเพิ่นว่าบอกให้กล่าวให้บอกให้กล่าวเพิ่นล่ะมื้ออื่นก็จั่งไปเฮ็ดบุญสังฆทานอุทิศแล้วก็รดน้ำ
อืม
หยาดน้ำอุทิศบุญส่งส่วนบุญไปให้พ่อลุงแม่ป้า แล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ะ เพื่อเพิ่นสิได้อยู่ดีมีแรงแต่ว่าก็บ่ได้มีหยังดอกเพิ่นก็แค่มาถามไถ่ว่าไปบ่ลามาบ่ไหว้เพิ่น
เออ
แต่จริงๆแล้วก็ลูกหลานก็บอกอยู่ก็บ่คือพ่อกับแม่บอกเพิ่นว่าต้องให้พ่อแม่บอกเป็นคนเว้าผู้ใหญ่
อืม
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่มันจั่งแม่น เด็กน้อยไปเฮ็ดก็ถือว่าข้ามหัวเพิ่นว่าซั่น ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อผู้ที่เป็นห่วงมา น้องก้อยก็บ่ได้ลงเป็นห่วงเพิ่น
โอ้สีแดงอยู่บ่
แดงอยู่บ่คะ
โอ้แล้ว
แดงบ่
อืม
แดงใจวาย
อัน พาลองมึงไงนะกูว่ามันสุกบ่มันว่า
เพิ่นว่าบ่
สำนี่ละเนาะ
อืม เอ้ยก็ทำนั่นล่ะ
แม่น
พาลองมึงเป็นหยังกูว่ามันสุกบ่มันว่า
อ่ะลองซิมเบิ่ง
อันเพิ่นอยากเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากไหมเพิ่นว่าลองเบิ่งเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าลองเบิ่งเพิ่นว่า
เฮ็ดหยัง
เออพาลองมึงกันนะกูว่า
พาลองบักแตงโมนั่นเอามาขายนั่นพาลองเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
เออ แตงโมพาลองเบิ่งแหน่มันสุกบ่
มันแดงบ่
เออ
แม่ป้าก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นอยากบักแตงโมเด้
เออ
อยากบักแตงโมพาให้กินแหน่เพิ่นบ่
<laughs>
เออเพิ่นก็ว่า
ว่านั่นนะ
นี่มันกินน้ำข่อยนี่
เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ เพิ่นพากันไปหยังเนาะคือว่าอยากกินเตี๋ยวคือไปทางพีอีกบ่อิ่มบ่ก็เลยว่า
บ่ยาย
เออ
ไปหาลุงเอฟค่ะ
อืม
ให้ลุงเอฟเพิ่นเบิ่งให้ว่าเป็นจั่งใด
อืม
ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่อยู่ดีมีแรง
อืม
หรือว่าอั่น เพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นแรงบ่ทางพู้นอั่นมีแนวมา
บ่ได้เป็นหยัง
ห่วงอิหยังเพิ่นบ่ว่าซั้นทางพู้นบ่มีปัญหาหยังดอก
อืม
พอก่อนมาแม่ก็แต่ง
ว่าซั้น
อืม
คันผูกแขนให้เด้
บ่
ค่ะ
แม่นแล้วก็เพิ่นบอกว่าถ้ามาฮอดบ้านนะให้ยายครับคันครับแต่งคันผูกแขนให้อีกเด้อเพิ่น
โอ้ บ่
ยาย
ว่า
แล้วก็บ่ได้สนใจยายก็มีแต่ห่วน
เพิ่นบ่ได้สนใจแล้ว
ปา
ฝ่าย
พากันเมาอีหยังนับแมงกิโลผู้ซิผู้สาว
เอ อ ฝ่ายก็บ่ว่าว่า เออกูสิผูกแขนให้กูก็น่า
อืม ว่าตั้งแต่ม่วนนำกิลอ
มีแต่แม่ยาย
เออ
ยายแหล่ผูกให้เนาะ
กูสิผูกแขนให้ก็น่าก็บ่ว่า
อืม
เห็นบ่
พี่น้องปลาเข็ง
บักจอย
เอาไว้เฮ็ดปลาแดกเด้อนี่พี่น้อง
อันบักจอยอันเป่าเค้กแล้วเนาะเป่าเค้กแล้วก็อยู่ไผอยู่มันติล่ะ
จะคือซอยตอนน้อยแท้เป้
เพิ่นก็ว่าที่บ้านเพิ่นว่า เอ้าเพิ่นว่า
ไอ้เป้มีแตงไทยด้วยนะ
บ่
เอ้าเพิ่นว่าคือบ่มีคนผูกแขนให้พ่อคนเพิ่นว่าถ้าจอย
เพิ่นอยากได้เงินเขา
บ่
เอ้ยว่าเนี่ยเอาฝ่ายมาเพิ่นว่าให้เพิ่นให้มันแล้วว่าซั่นเอ้ย โอ้ คือบ่มีคนผูกแขนให้วะเพิ่นว่า
น้องพีทอันไหน
แล้วก็นอนอยู่เออนอนไปนอนมา
เป้ก็บ่ได้ผูกแขนให้
คือบ่มีคนผูกแขนให้วะนั่นน่ะ
พอ มาเลยจะละเอ้า เขาบ่ได้ผูกแขนให้เด้อ
บ่ผูกฮอดแขนหลาน
เออ อันเป่าเค้กแล้วเพิ่นว่ากันไปไสล่ะเพิ่นคือมีซีรีส์เลยว่า
เอาเค้กแล้วก็หนี
เพิ่นไปกนเงียใส่เบ็ดนี่มันแนวใดว่า
อืม
มายามมื้อเช้ามาเพิ่นว่า
น้องพีทว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่าอันนี้แดงเพิ่นว่า ไปใส่เบ็ดเพิ่นว่าไอ้เป้เพิ่นได้เบ็ดเพิ่นได้ปลาเด้เพิ่นว่า อันเพิ่นได้ปลาตัวบักใหญ่นึงไปใส่เบ็ดเพิ่นว่า
อืม
แม่พี่บ่าวเพิ่นบ่พาไป
แล้วก็ ขายของค่ะพี่น้องคือต้องขายขนมนี่ล่ะ บักแตงก็ให้ยายมาเอาบักแตงไปแล้วเด้มื้อเช้า
ปกติก็มาแต่ก้อนก็มาเล่นน้ำยาตลอดอาจารย์เนาะ
อืม
อันมาแต่ก่อนก็บ่ว่าจังใดก็บ่เป็นจังใดเนาะก็
ม่วนมาก็ได้ อืม
บ่เป็นเพราะว่าให้ยายแต่งให้ประจำ
ว่าแต่ เออบ่เออบ่
หนูน่ะแต่งบอกแม่เฮ็ดตลอด
อืม
เพราะว่าหนูอยู่พู้นเดะ หนูสิกำชับยายตลอด
เออ อืม
แตงโมแตงไทยก็มีเด้อพี่น้อง
มานี่
ส่วนน้องก้อยก็อยาก
มาเที่ยวนี่เป็นหยังเป็นตูเป็นตวง
เพราะว่าแต่งคู่เที่ยวเด้
บ่
บักอื้อ
มาเที่ยวนี่เป็นตวง
ก็แซ่บ
มวนนักกีฬา
นับที่โป้ง โอ้ยม่วนจังเลยนับที่โป้งมือมารอบนี้นะ
มวนนักกีโปมบ่คืออะไรเที่ยว
บักนาวก็มีพี่น้อง
ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะกีโปมก็ได้
มาโทษนะ
อืมตามตั้งแต่ที่แรก
พู้นน่ะ อันนี้ของแม่ต้อม
มันยายแดงมากินน้ำกันเด้อ
ไหนกินโชว์ดูสิคะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเสียเพิ่นกินเสียบ่อิ่มบ่คือไปทาง
ค่ะพี่คะ
บ่มาเฮ็ดน้ำให้มันแล้ว
ป้อนอยู่ป้อนไหน
ว่าเฮ็ดแล้วจังไปล้างว่าเพิ่นก็บ่ฟังเฮา
มาแล้ว เอา
ว่าเฮ็ดแล้วจังไปล้างมันจังแล้วทีเดียว บ่ได้ล้างอีกว่ามันก็บ่แล้ว
อืม หวานหวานพี่น้อง
ว่าเฮ็ดแล้วจังล้างว่า
เดี๋ยวมันค่อยป้อนมาจ้าอย่างว่า
นั่น
ย่าบ่กินบ่
อันเป็นจังไดจังบ่ว่าบ่เป็นตาอยู่
มันก็วนก็วายร่างกาย
ฮะ ในร่างกายนี่บ่
แต่มันออกฮอดออกหล่นนี่
ในร่างกายนี่บ่
ค่ะ
แม่น
มันบ่เป็นตาอยู่ในร่างกาย
บ่แม่นว่าบ่อยากอยู่อยากอยู่ยายแต่ว่ามันบ่ปกติคือแต่ก่อนนะ
บ่
มาปกตินะม่วนไปนำพี่ติมบ่หรือว่า
เออ เออ
แม่จันจิลาหรือว่ามานั่งนี่อยู่น้ำยายซื่อก็ยังม่วน
บ่
ก็มารอบนี้แบบแปลก
บ่เป็นตาอยู่ในโต
แม่น แม่นจะว่า
เหงา
มันเหงามันคือโรคซึมเศร้านี่แล้ว
อืม
ว่ากลับมาบ้านบ่มันยังดีขึ้นคือร้านไปไทยไปทำงานบ่เนาะ
บ่ บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เศร้าเท่านั้นล่ะเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิมาอยู่อีหลีเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้
มาแบบใดเพิ่นว่า
สิมาแบบใดเพิ่นว่า
น้าสาวก็โทรว่า จะบอกก็บ่จะทิ้งจะทานเลย
บ่
บ่ได้บอก
ม่วนแต่กินรอกินโปกินอะไรก็แล้วไปติ
บ่มีท่านมาภูมิกันยังมีผู้ย่านตายายที่เฮาลงรับไปแล้วเนาะยายเนาะเพิ่นก็อยู่
เออก็เท่านั้นล่ะ
ปกปักรักษาครอบครัวเฮา
เออเพิ่นก็เบิ่งเฮามื้อเช้ามื้อแลงเด้มันเพิ่นบ่เบิ่งเด้ เพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่นี่ล่ะเพิ่นหันเฮาหันบ่เห็นเพิ่น
ยายก็กำลังไปซื้อ ดอกไม้ดอกตอก ดอกไม้ธูปเทียน
อืม
แต่งขันห้าค่ะพี่น้อง
อืม
มื้ออื่นก็จะได้
เพราะว่ายาย
ไปรดน้ำแล้วก็ถวายสังฆทานค่ะพี่น้อง
มึงลูกว่าใจนะกลางคืนนี่บ่อยากหลับได้ยาย
อืม บ่
เฉยๆยายมาพูดช่วยนายแล้วเขาก็
ค่ะ
นายดาวยายได้
ยายแล่
ยายได้ กลางคืนมานี่นึงลูกนอนบ่หลับ
บ่
บ่หลับจักดีเลย
โอ้
แล้วบื้นเช้ามาแบบบื้นมากลางเวทนี่ บ่อยากหลับอะให้นอน
ไม่ได้อยากนอน
บ่เป็นตาอยู่
นาง
เป็นหงุดหงิด
ลูก สังเกตว่า
แม่ก็เว้นมาอยากนอนได้บ่เนี่ย
มันก็ถืออยู่แล้วบ่ว่าเพิ่นมาต้องกลางคืนเป็นกลางเวรของพี่เด้
ว่าโอ้
มีกลาง มาแล้วผับกลางคืนผับเป็นกลางเวรของพี่ มากลางเว้นผับเป็นกลางคืนของพี่เด้พี่มันนอนบัดนี้กลางเว้นแม่นบ่ เพิ่นเลยบ่ได้ต้องกลางเว้นเพิ่นเฮาเลยได้จิตสงบนี่ฮะก็มารับมานอนเด้กลางเว้นแม่นบ่
ค่ะ
มากลางคืนมันก็ไหวเพิ่นมาต้องเด้เป็นกลางเว้นของเพิ่น
ก็เอามือบีบออกคันออกทางก็แล้วตัวล่ะสิไปเอาตีนเหยียบเป็นหยัง น้ำมันก็จะเด็ดตัว ว่าไปล้างเสียเดียววันนี้มันก็
พี่น้องกินแตงโมกับ
เพิ่นก็บ่เฮ็ดน้ำเฮาเลย
เปเป้ค่ะพี่น้อง
จะเอาไปเฮ็ดเสียเดีย
โดนเราบ่ได้มากินปกติมันกินทุกมื้อ
วก็บ่เฮ็ด
มานั่งเล่นน้ำยา
เมื่อวานนี้เพิ่นก็อยากกินหมกแตงโมสิพาเพิ่นจอดเพิ่นก็ว่าบ่เขาเรียกว่าของยายก็มี
เออ
กระสันฝากกับพี่กับน้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะ พี่น้องแล้วก็ขอบคุณ
เอ้ยคิดว่าที่เหยียบไปอย่าง
ทุกการติดตามค่ะพี่น้อง
แล้วพ่อเฮียพอมาใส่มาแล้วฉันก็ล้างเทีเดียวก็บ่เห็น
พ้อกัน คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีบ๊ายบาย
ป้อนแตงโมหน่อยค่ะ
ทำยังไง
เบ็ดก็เศร้าใจใจเทีเดียวจ้า
ก็คือ
เห็น
<laughs>